จะเกิดอะไรขึ้นถ้านำสัตว์ ห้า ชนิดบนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหาร มาวัดกันว่าใครล่าสำเร็จมากที่สุด สัตว์ที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารไม่ได้วัดกันที่ความดุ แต่วัดกันที่ล่าแล้วสำเร็จกี่ครั้ง เพราะการล่าที่พลาดหมายถึงการเสียพลังและความเสี่ยงต่อชีวิต สัตว์ที่ได้อันดับที่ ห้า สิงโต นักล่าที่ประสบความสำเร็จด้วยการทำงานเป็นฝูง ความสามารถของมันคือการไล่ต้อนและปิดทางหนี อาวุธคือแรงกัดและการโจมตีพร้อมกันหลายตัว แต่เพราะต้องพึ่งพาการประสานงาน อัตราการล่าสำเร็จอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อแผนพลาดเหยื่อก็หนีรอดได้ทันที สัตว์ที่ได้อันดับที่ สี่ หมีขั้วโลก นักล่าที่ใช้ความอึดมากกว่าความเร็ว ความสามารถคือการซุ่มรอเหยื่อเป็นเวลานาน อาวุธคืออุ้งเท้าและน้ำหนักตัวมหาศาล แต่การล่าต้องแลกกับพลังจำนวนมาก ทำให้อัตราการล่าสำเร็จอยู่ราว สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
สัตว์ที่ได้อันดับที่ สาม เสือโคร่ง นักล่าที่ออกแบบมาเพื่อการลอบโจมตี ความสามารถคือการพรางตัวและพุ่งเข้าโจมตีในระยะสั้น อาวุธคือเขี้ยวและกรงเล็บที่เล็งจุดสำคัญ การล่ามักจบในไม่กี่วินาที และมีอัตราการล่าสำเร็จประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์สัตว์ที่ได้อันดับที่ สอง จระเข้น้ำเค็ม นักล่าที่ไม่ต้องไล่ล่า ความสามารถคือการรอจังหวะที่แม่นยำ อาวุธคือแรงกัดที่ทรงพลังที่สุดในโลกสัตว์ปัจจุบัน เมื่อเหยื่อพลาดเข้าใกล้ การล่ามักจบลงในครั้งเดียว ด้วยอัตราการล่าสำเร็จสูงถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์สัตว์ที่ได้อันดับที่ หนึ่ง จากัว นักล่าที่มีอัตราความสำเร็จสูงที่สุดในบรรดาแมวใหญ่ ความสามารถคือการเข้าใกล้โดยไม่ให้เหยื่อรู้ตัว อาวุธคือแรงกัดที่สามารถเจาะกะโหลกได้โดยตรง การล่าของมันสั้น เงียบ และแทบไม่พลาด ด้วยอัตราการล่าสำเร็จสูงถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์สุดท้ายแล้ว นักล่าที่แท้จริง ไม่ใช่ผู้ที่ดุที่สุด แต่คือผู้ที่ล่าแล้วไม่พลาด